สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาดูอาการไฟเตือนน้ำมันโชว์กระพริบตลอดเวลาครับ นะครับ มาตรวจสอบในส่วนของระบบ ลูกลอยสายไฟครับ พอเปิดฝาขึ้นมานี่ครับ สิ่งที่เจอครับผม คือ มีหนูเข้ามาทำรังนะครับ สายไฟของชุดลูกลอยชุดนี้น่าจะถูกหนูกัดขาดไปแล้วครับผม ในส่วนนี้ผมจะยังไม่แตะต้องอะไรกับในตัวรถของลูกค้านะครับ เพราะว่ารถลูกค้ายังสามารถใช้สิทธิ์เคลมประกันชั้นหนึ่งได้อยู่ ผมจะทางผมจะให้ลูกค้าแจ้งประกันภัยก่อน เพราะว่า ถ้าผมทำการแก้ไข โดยที่ไม่แจ้งประกันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมาทางประกันจะไม่รับผิดชอบนะครับ ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ